ก็สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม League of Legends เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ พอดีไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะ ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์เนาะที่เคยเจอใน League of Legends นั่นเองนะฮะ ก็คือเรื่องเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าครับ คือป่า ไม่ยอม เล่นป่าครับ แล้วก็มาเล่นซับแทนเนาะ และแถม คนที่เอาที่จะไปป่าแทนไม่ได้เอา spell มาครับ ก็เลยปรากฏว่านี่ครับ เป็นอย่างนี้เลย ก็คือฟาร์มไม่ได้ครับ แล้วก็ เลนล่างก็อย่างเงี้ย ก็คือทุกอย่างมันแบบผิดรูปผิดอะไรไปหมดเลยเนาะ แล้วตอนนี้ ปรากฏว่า เหมือนว่าตอนนี้ก็เหมือนกำลังด่ากันเนาะ ผมก็ไม่ได้อัดไว้ ตอนนี้นะครับก็มีการปะด่ากันเกิดขึ้นเนาะว่าแบบเหมือนว่าทำไมแย่งเลนกัน เออเนี่ย แย่งเลนกันแล้วมันมันเสียหายต่อรูปเกมนะครับ แต่สังเกตนะครับ ป่าเหมือนตอนแรกจะเอาบูนะครับ เอาไม่ได้ครับ แล้วมาเอาหมา สุดท้ายก็เอาไม่ได้เหมือนเดิมครับ โอเค โอเคครับ อันนี้เราก็คิวไปตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเหมือนป่าเขาจะมามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค มีการออกเกมนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้มีคนออกทั้งหมดสอง สองคนเนาะ แล้วก็ตอนแรกจะมีคนออกสองคนนะ มีอ่า ฟิโอล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็ trade กันไปครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะแลกกันตายอะไรเงี้ย โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ครับหนึ่งตัว เป็นสองตัวนะครับ double kill โอเค หลังจากนั้นไม่นานครับ ผมก็ รู้แล้วว่ารูปเกมอะ ถ้าเราไม่รีบทำเกมนะครับ มันอาจจะแพ้ได้ครับ โอเค ผมก็เลยต้องรีบทำเกมนะครับ เกมนี้ คือทำทุกอย่างก็ได้ครับ ทำให้ของเขานะ ของนำแล้วก็เกมนำทุกอย่างให้เป็นนำหมดนะครับ โอเค อันนี้ก็เก็บเป็น double kill ได้อีกหนึ่งรอบครับ เห็นไหมสังเกตได้ครับว่าป่า ป่าเราไม่มี smite นะครับ เวลเขาก็ไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาฟาร์มอะไรไม่ได้เลย นอกจากเขามาฟาร์มเลนเนาะ ผมก็รีบทำเกมครับ มาเรื่อยๆครับ จนเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามครับ แบบว่าเหมือนพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้ครับว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้เนาะ เห็นไหมครับ สังเกตครับ เกมทุกอย่างแบบ อ่า เลนเอยอะไรเอยนะครับ จะช้าหมดทุกอย่างเลยเนาะ ขนาดเลนบนยังแพ้เลนเลยนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะมาช่วยบนนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งผมเลยบอกว่าอ่ะเนี่ย ให้มันไปออกของ sup สิกว่าจะออกนะครับก็ปาไปล่อเกือบสิบนาทีนะออกของ sup ให้ไปยืนเลนเนาะ ตอนนี้ผมก็เลยแบบทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะให้เกมมันไม่ขาดนะครับแล้วก็ให้เกมเรายังนำต่อนะครับโดยการ อาศัยนะครับก็คือการแบบไอ้นี่ไปเรื่อยครับ ไปอ่า ไฟเลนกับเขาให้มากที่สุดครับเพื่อให้เขาของไม่ เพื่อเวลาเขาตายครับของได้ไม่นำนะครับ โอเค โอเคอันนี้ก็ แลกกันไปครับ อันนี้ก็เก็บเป็น triple kill ไปได้นะครับ สำหรับเลนล่าง ก็ถือว่าตอนนี้ของผมค่อนข้างที่จะนำนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ นี่นะครับของก็นำนะครับ creep ฟาร์มไปทั้งหมด creep ก็จะยังเท่ากับเลนบนอยู่นะครับเพราะว่าเลนบนเขา เวลแปดแล้วนะเพราะว่าเขาฟาร์มค่อนข้างที่จะหนักเหมือนเรานะครับแต่เรา ตอนนี้นะครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเดินทั้งเกมนะผมก็เลยบอกว่า เนี่ยไปออกของ sup เลยไปยืนเลนเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ผมก็เลยโอเคในเมื่อเราของเราอะครับมันเริ่มที่จะนำใช่ไหมครับผมก็เลย ทำการ เวททั้งป่าเลยครับอันนี้อันนี้ อันนี้ผมก็เลยต้องเวททั้งป่าเลยเนาะ ก็คือเจออะไรก็เวททั้งป่าเลยฮะ โอเค อันนี้เหมือนผมจะตายนะครับ เพราะว่า สู้ damage เขาไม่ไหวเนาะตอนนี้ คือเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะเหมือนตอนนี้ผมเล่นทั้งหมด เหมือนเล่นสี่ต่อห้าครับ <laughs> ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ โอเคแล้วก็พอมาจากนี้ครับผมก็เริ่มที่จะเอามังกรนะครับ เดี๋ยวรอรอต่อจากนี้นะครับผมจะเอาพวกมังกร object ต่างๆครับ คือเอาอะไรได้ที่เป็นแบบรูปเกมนำผมก็จะเอาให้หมดเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทีมเราเสียคนไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่มี spell ในการนั้นเนาะเพราะว่าของเราก็นำด้วย เรากำจัดป่าเขาได้แล้วเราก็ โอเค กำจัดป่าเขาได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ต้องไปเอาพวก object ต่างๆเนาะเพื่อ ที่ไม่ให้อ่าฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาได้เปรียบกว่าเราเนาะเพราะว่าแค่นี้เราก็ได้เราก็เสียเปรียบเขาแบบแทบทุกทางอะเนาะ โอเค หลังที่เราจากเอามังกรเสร็จนะครับเราก็ มาเลนกลางนะครับรู้สึกตรงนี้จะมีไฟมั้ง โอเคตอนนี้เราได้ยิงฟรีนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ double kill ครับโอเค นี้ตอนนี้เราเลือกที่จะแบบ โอเคครับ ติด Dark Harvest ของ อ่า อันนี้พอดีนะครับ ของป่าเราพอดีเนาะ อย่าบอกว่าป่าเลยฮะ spell Ignite มาขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือ พบเจอโคตรบ่อยเลยครับใน rank นะครับ แบบนี้ โอเคครับ จนมาถึงนาทีที่ อ่า เดี๋ยวผมกอเลยก็ได้นะครับ ไม่มีการไปเสียเวลาเนาะ ผมก็ได้คิวมาเรื่อยๆแหละ โอเคครับ จนมาถึงเวลาที่ประมาณ นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ รูปเกมก็เริ่มที่จะนำขึ้นนะครับ เพราะว่าผมได้ลีฟมาเนาะ แล้วก็ได้บารอนมาสองทั้งหมดเกือบสองครั้งนะครับ เพราะ อันนี้เราก็จะมาเล่นดันเลนล่างเนาะ นี่ผมเห็นแล้วว่าบนเขาบนเขาไม่ไหวก็ ผมก็เลยต้องต้องตามเก็บทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้เกมเขาไม่นำเนาะ เพื่อให้เขาตาย เพื่อให้เขาเสียเวลาในการฟาร์มคลิปนะครับ ทุกอย่างเลยเนาะ นี่เหมือนเขาจะมอบเลยเนาะ เพราะว่ายังไงเขารู้ว่ายังไงเราก็เขาก็ไม่รอดนะครับ คือผมเก็บทุกอย่างเลย คือของผมตันตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบนาทีอะครับ เพราะว่าผมฟาร์มทุกอย่างจริงๆ อันนี้ผมก็รีบมาเก็บล่าเก็บป่าเขาอีกเนาะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เขาได้ object หรืออะไรต่างๆเนาะ ผมก็จะเวทป่าเขาไปตลอดนะครับ เพราะว่าผมทำไงก็ได้ให้เกมเรานำนะครับ โอเค จนมาถึงตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะเอาบารอนอยู่เนาะ โอเค ถูกจริงด้วย เนี่ยครับ เขาจะเอาบารอน ผมเห็นแล้ว เอ ดี เขายืนนิ่ง ผมก็เลือกที่จะปาด เอ ดี เขานะครับ เพื่อให้ เอ ดี เขาน้อยนะครับ โอเค เราก็ถอยออกมาก่อน เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นตัวแท้งขนาดนั้นเนาะ เรามายืน ซี พี ดีกว่าครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็เก็บเป็น double kill ไปนะครับ เราก็แถมได้บารอนไปอีกหนึ่งนะครับ อันนี้พอหลังจากนี้นะครับ ผมก็เริ่มที่ที่จะดันบ้านนะครับ แต่ผมบอกทีมนะครับ ผมพิมพ์บอกทีมแล้วว่า เนี่ย ไปไปดันเลย ดันเลนเดียวเลย แต่เขาไม่ฟังนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราเขาจะไปดันบน คือเนี่ยครับ ดูมีเหลือแค่อกตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วเวลาแค่เนี้ย ผมบอกเลยดันน่ะ อย่างนะ อย่างน้อยได้ป้อมหนึ่งก็ยังดีครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเขาเกิดก่อนนะครับ เพราะว่าโอกเขาก็ยังมีแบบยังตึงเวลาให้ให้ฝั่งข้ามเขาได้เนาะ โอเคโอเค อันนี้ยืนแรกเลยครับ เพราะว่าถ้าถอยเราจะอาจจะเสีย damage ได้เนาะ อันนี้รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะตายนะครับ เพราะว่า damage เขาค่อนข้างที่จะแรงเนาะ เขาออกเป็นเวทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาถึงข้ามไปช็อตสุดท้ายเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวเตรียมตัวดันครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้ฟิลเขาก็จะมาเก็บ เหมือนว่าเขาจะเก็บได้อยู่นะ เพราะว่าของของทีมเราเขาเริ่มนำแล้วครับ เพราะว่าเราตัดทีมเขาไปค่อนข้างที่เยอะนะครับ โอเค พอบนเขาไม่อยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็เลือกที่จะวาร์ปลงกลางเลยครับ เพราะว่าเราสามารถดันจบได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถไปออกกับเพื่อนได้เลย เนี่ยครับ นี่เราก็แบบฟรีฟรีมากแล้วครับ เอ ดี อะไรนะปล่อยเขาไปครับ เพราะว่าเขาตีเราไม่ค่อยเข้าเนาะ เพราะว่าเวลเขาหน่อยเดียว แล้วก็ของเขาค่อนข้างที่จะน้อยครับ เราก็เลือกที่เก็บ เอ ดี ก่อนครับ ตัวปัญหาของเรา โอเคครับ ได้เก็บเป็น triple kill ครับ มีการเกิด bug แอนิเมชันไปรอบหนึ่งครับ เพราะว่าผม cancel แอนิเมชันไปโคตรเยอะเลยฮะ โอเคครับ อันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ สังเกตไหมครับว่าเกมนี้ผมทำเกมอยู่แทบจะคนเดียวเลยครับ เพราะว่าทีมเรามันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเนาะ ดูจากสกอร์นะครับ ผม minion ไปเกือบ สามร้อย ตัวนะครับ ขาดอีกแค่ สี่ ตัวเองเนาะ แล้วก็ kill ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็เกมนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะแพ้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าทีมเราไม่มีป่าไม่มีอะไรเลย แต่มันอยู่ที่เลนผมด้วยครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะคิวป่าเขามาแก๊งผมเขาก็ตายนะครับ เพราะว่าพอพอตายปุ๊บเขาก็เสีย object ทุกอย่างนะครับ ผมก็ทำการเวทเรียบร้อยทุกอย่างฮะ ของเรานำด้วยเราก็เลยเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับ ก็อยากจะฝากเตือนคนที่เล่น แอล นะครับว่าตั้งใจดูเกมนะครับ แล้วก็ช่วยเล่นให้กับทีมหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นเกม rank เนาะ ก็ทุกคนเขาเขาก็อยากให้ขึ้น rank อะเขาก็หวังขึ้นกับ rank แหละครับ เขาไม่อยากเสีย rank ฟรีๆเนาะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย